ตำๆผุนแม่ปูโอ้ยใส่ปู
ใช่
ไทยอันเชียงเดียวซะก่อนเอาไปโอนใส่กันเอาตัว
แม่นอยู่
อืม
มาทางผีน้ำเนี่ยปู บัน ขันน้ำมนต์
เดี๋ยวไป
ครับ โอเคครับปู
นี่ขันหนึ่ง
อุ้ยมีสองคัน
นี่มีสองขันสองเจ้าเด้อ
อันหนึ่งปู
เดี๋ยวไป
ครับ
บ่ทันใดปู
บ้านใดจะขันบ่
บ่ค่ะ
<laughs>
เลขเก้าบ่คืองามแท้
เออ
เอา
เออเอาตัวใด
อัน นี้นะปูตัวนี้
โอ้ยมันสิเรียกเอาหลายตัวแต่
มันหลายอัน
อ๋อ
โอ้ยมืดแล้ว
หน้าจอมืด
<laughs>
อืม
จ้ะคืองามแต่สนุก
อืมมันเป็นเองเด้เนี่ย ปล่อยมันไหล
ขออันวังหันงามๆก่อนนะปู
ปล่อยมันไหลเอง
นั่น สิไปส่งให้พ่อใหญ่สอนำ
62
อืม
ขอดูนะครับ
ทั้งพี่อยู่ทั้งพี่เอาไป
ตายเอา
ขันน้ำมนต์นะครับ
อันนี้ล็อก ขามเสียน
หน้าจอมืดแล้วเจ้าค่ะ
ล็อกข้ามเสียนกับล็อกเงินล้านเนาะ
อืม เดี๋ยวจะกันไป
โอเคนะครับ
มาไปตัว
อุ้ย ชัดเจนเลย96บ่ปู960บ่
อืม
965 6เป็น5ก็ได้57
แกเราไป
เดี๋ยวแล้ว
เห็นบ่
เดี๋ยวไป
เห็นหน้า ค่ะเห็น ค่ะได้แล้วค่ะ
เอาไปไว้แต่ลบ
อืม
แล้วเฝ้าเห็นหน้าเด้อสาราข่อยบ่ทันแล้ว
แม่นมาปูวันเพิ่นสิเฮียงสิมาสร้างซอยบ่
เออ ไม่เห็นเห็นแล้วมันสิยาก
อืม
แห่งสิมาหลาย
มาสร้างซอยก็ดีอยู่นั่นล่ะอันทางอันสีเหลืองคือกันนี่แหล้ว
ผู้ใหญ่เพิ่นแล้วติปู
อันผู้เพิ่น อันมาสร้างซอยเพิ่นก็แฮ่งอยากเห็นแล้ว แต่ผู้อันทางพี่ที่บ่อยากเห็น กูว่าแล้วกูว่าแล้วโลดแล้ว
อันนี้
มาจังใดอีกติ
มันเป็นจั่งซั้นล่ะเราก็ปกปิดไว้ตัวนี้ล่ะ
ขันน้ำมนต์นี่ จับออกมามีตัวใดแน่ปู
ขันน้ำมนต์นี่ขันแรกก็คือ 598 590 เนี่ย
ขันแรกบ่ปู่
หรือมันสิ6เนี่ย ขันขาวๆนี่
598
เอางามอยู่ตัวละ
มันเป็นเก้าเด้อคัน
เป็นเก้า
คันมันขึ้นไปจังซี่มันลงมาจังซี่มันจังสิเป็น6
จ้ะ
598ที่ครับปู่
598
598 590
598 590
แล้ว ขันที่สองเนี่ยก็คือ625หรือ635นี่ละมันมายักตัวนี้
625
หรือ635หรือมันจะเป็น598 590 635พวกนี้ฮอด6ตัวเป็นตัว
เอาไปเอามา
เพราะว่าเฮ็ดสองมือเด้เฮ็ดตั้งหมองเดียวกันเฮ็ดพร้อมกัน
ก็ได้เฮ็ดสองขันพร้อมกัน
เพราะว่าคนมาสองคน
ปู่คือมีความสามารถค่ะแต่ว่ายุ่งสิเว้ย
อันนี้เอาข้างไว้มันไหลเองเด้
625 635
แม่น
เอาต้องแยกเป็นสองตัวบ่
อันนี้ขันซ้ายนี่อันนี้ขันขวา
หาชัด
ข้างไว้ซื่อๆเด้ เลข8นี่มันบ่ใหญ่ก็เลยตืมเอาซื่อๆดอก
ตื้มให้มัน
ตืมให้มันคือเลข8
ปูจับสองตัวว่าปูนี่
ฮะ
ปูจับสองตัวให้บ่
บ่ท่านจับแล้วบ่จับดอกสองตัว
บ่จับมันบ่ปู
สามตัว
นำมันสามตัวรถหัวปักหัวขวมไปรถ
ก็เป็นเข่านี่
มันจังสีดังเนาะปู่
มันจังสิดังแห้งเอา
ตัวเน้นตัวนักบ่ค่ะปู
นี่ละพร้อมกันนี่ละ
พร้อมกันเลยสี่ตัวนี่
เพราะว่ามันเฮ็ดพร้อมกัน
มักซ้ำกัน
ซ้ำกันเนี่ยสองคู่นะกันชื่อร้อยกับร้อยคือกันเบิดเนี่ยร้อยคูณร้อยรถนะ
โบ
เพราะว่าลอตเตอรี่เขาขายใบ110พุ่นเนี่ยเนาะ
635
ลอตเตอรี่เขาขาย110พุ่นนะมันหาใบละร้อยยากเลย ก็ต้อง นี่ก็คือเลขน้ำมนต์นี่8 5 9 8 5 9 0แล้วก็3 6 3 5 6 2 5เนาะ
ค่ะ
นี่ล่ะ
สี่คู่สี่หาง
สี่คู่สี่
เน้นตัวใดครับปู่
เน้นเบิดทุกตัวเลย
เน้นซ้ำกันว่าสั่นปูว่า
ซ้ำกัน
เพราะว่ามันเฮ็ด
มักซ้ำกัน
เฮ็ดเที่ยเดียว มันเป็นโตเฮ็ดเที่ยเดียวมันเป็นโตของมันเนี่ยเฮ็ดน้ำมนต์เที่ยเดียว
ปูบ่ได้จับแมันบ่ปูนี่บ่ได้จับเลยบ่ครับ จับตรงๆ
จับตัดคู่ไว้กับค่อยถ้าตูดตะเทียน เพราะมันบ่ให้มันตกน้ำนั่นแหละ ถ้าสวดเที่ยเดียว นี่บ่มาซ้ายก็มาขวา
ครับ
นะคิดว่า ในความคิดว่า อันนี้เป็นเพียงคาดคะเนเบิ่งซื่อๆดอก
จ้ะ
คาดว่าป่ะปู
คาดว่ามันสิมา
คาดว่า
ตัวนี้ละ
อืม
เพราะว่าเราบ่ได้จับมันเขียนบ่เขียนเอง
มันเขียนเองเนาะปูเนาะ
มันเขียนมันเป็นตัวของมันเอง
เอาให้พี่น้อง FC ไปตัดเอาเนาะไป
เพราะว่า
หมุนเอา
ไปนั่งเฮ็ด หม้องนี้ยามใดบ่พลาดจักงวดเด้
อืม
นั่งอยู่เฮ็ดศาลาน้อย
เฮ็ดยามสวดมนต์บ่ปูเนี่ย
บ่เขาเจ้ามาอาบน้ำมนต์
โอ้เพิ่นมาอาบน้ำมนต์
มาพร้อมกัน
ออกมาสวยงามเลย
598 590 625 635
เออ
โอ้งามคัก
เพราะว่าเลขเป็นตัวงามครับ
9825903
ก็คิดว่าเลขน้ำมนต์ก็สิบ่พลาดอีก งวดที่แล้วก็ บ่พลาดงวดที่แล้วเนาะ
ขันน้ำมนต์บ่ปู
จ้ะสำหรับขันน้ำมนต์เนาะปู่บ่พลาดเนาะ
มัน บ่พลาด งวดไปเฮ็ดให้โยมแม่ก็มี8มี7มี3มี6มันก็จับใส่กันมันก็ถูกอยู่ แต่ส่วนมากก็ไปซื้อแต่87นี่ หลาย
ครับ
มันก็เลยออกทางหน้าซะ
ส่วนขันน้ำมนต์นี่ปูมีตัวมักเป็นพิเศษวะครับ
ส่วนขันน้ำมนต์นี่ก็มักทั้งสองคู่เลยดิ
ผมมีพิเศษ
มัก คือจังบัวตูมบัวบานนี่ล่ะสิเด็ดบุดอกใดก็ยัน
ก็ยังเสียดายติปู
มันเสียดายดอกตูมอยู่นี่คันสิเด็ดดอกตูมมันก็เสียดายดอกบานมัน
ก็เลยเด็ดทั้งสอง
คืองาม มันเด็ดทั้งคู่เลย
ตัวใดครับปู
นี่แหละมัน 63 635 625หรือ952 590 598นี่ล่ะ
ครับ
ชุดนี้แหละเนาะปูเนาะ
ชุดนี่ล่ะ คันสิเด็ดคู่ใดก็ยังเสียดายอยู่นั่นนะ
เป็นบัวตูมบัวตับบานเนาะครับ
เป็นบัวตูมบัวบาน